นวด่าากเสียงกาจัสุไปหมเอาเองาินมาเถอะวะเออมืน,นั่นนวดอะไดสับเอามื่นนี้ปลกเข็นมาอืมแล้วก็ยินปเปรับเารอกยินเปรแวะเรเราอโอ้พันละเมียาว,าาวันวนั่นสิออแล้เมื่อมามมเมื่อกัโอ้ยน้นองจ่มาจกจิกนั่งปั่นอบไได้ให้เอ็ดขันยืเสื้อน จกให้เอาไปไปนน้ำปลาเหม็นจะเปียกไปเฮ <c oughs> ้ยคอละห่ายเนี่ย <c oughs> โอ้โพวกหล <c oughs> กะค่ายไปมอว่นเราค่อยหาได้เนี่ยเร <c oughs> ื่องนั้นที่พันกิดทารันกีนเอาสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้พวกเขาปักเข็มสเสียเอวกับก้นสองดวงเนาะเราย่างบัวได้ผู้เออก,กี่ยวย่างบัวได้สองปีแล้วย่างได้อยู่แต่ว่า ขาบกแข็งขแบบขงเบื้องใต้นอขับปีขับปีงานลากขาเบืบ้องใต<ซ>้ขแขนเบื้องใต้ย่างขาลากอยู่เป็นอีนอย่างกทบิดเขาว่าเป็น,นลำบุบอันนั้นเป็นตั้งส่งหรือเ่าตั้งส่งขึ้น,น,นอืมไปฟื้นที่ห้องหมอนบ่หมอบ่ไปปวยยังหมอแหละแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ตอนเต็มกับบ่ได้มีแต่หัวยางบ่ได้ที่น<อ>ั้นเขากไปดีแล้ว บัดนี้ยิ้มยามมาเฮ็ดยามบ่ได้เออบ่าเบิ่งเบิ่งสิอ้ายบอกน้องฮักใจอือตกบ่ามันเตื่อยมันน่ะเื่อยตกลงยางบ่ได้อดว่าสิยางมาหารถยางบ่ได้เนาะ่นแท้จิมันต้องส่งขึ้นบ่ฮู้ซําบ่บ่ฮู้บ่ฮู้าตกางส่งเขาจะเอาไปห้องหมออือหมอกันหมอไปแ่แล้วก็ยามาก็บอกว่าอีน้องพี่น้องไม่ทาว่าน่ะโอ้เอ้ย ขอโทษเดี๋ยวอาเจ้าเส้นแล้วเป็นเอาเงทุนเบอร์หนึ่งไงเจ้าเสนเอาบริหารรับเลยอือโอ้ยางโบได้แลอาแต่ว่าเบ้าได้อยู่ว่าตอนนั้นอ่ะได้เบ้าได้แต่วางยางโบได้เนาะตอนตอนกัาเจ้าเงียะออกมาข้างหมอนทำอิดเนาะเบ้าได้นะแต่รายพวกนี้พวกเป็ี่นอะไรนี่แตเบ้าบ่อยขอดเบ้าบ่อยขอดโกลิ้นแข็งแต่ว่าน้องได้เพราะ บําบัดดูตรงหมอนเลยมันไม่กันอาตรงหน้าน้อยนะไฟเป่านะออ่ะนะเขาอันนี้มันการปักเข็มเซลกระตุ้นไฟฟ้าหัวขาวพวกพ่แอลแมนแมนตัวนี้มันสามารถเฮ็ดให้แห้งของแอลของก้นเขามีเนาะ กลับคืนมาแล้วเขาสิยกขาตัวนันขึ้นมือ่อยค่ะมือนี่ยังเถื่อมือนี่ต้องนวดก่อนอต้องนวดนวดเบิ่งก่อนเออนวดไปก่อนเพราะว่ามันยังโดนอยู่มือนี่มันรีบหลายเขาปักมาได้มันสิเจ็บมันบ่มีกำเนื้อเด้เออส่วนที่มีกำเนื้อระ่าแ,แ,แต่ว่าบ่แข็งแหงอันเออเฮาสามารถกระตุ้นด้วยการปักเ<อ>ข็มใส่ต้อมาลอธิบายาเรฟังไหมออคนมันย่อให้เนี่ยน้องมาย่อมาเปลี่ยน น้องก็เป็นปวดตทนนบอนนี่นกันเนาะเอาย่ามาให้กินทานอันมันอบริบดีเนาะก็ว่าบรดีเนาะอันนี้ก็บรดีอันนี้ก็บรดีท่านบ่ต้องบ่ต้องซื้อมาบ่ต้องมาเฮ็ดบ่ต้องปวดแหละพันนันเอาเหมือนพันดีเฮ็ดจังไดนท่านนี่ขวดตัวว่าอันนี้ควายถือว่าตัวงวงถือว่าควายใช่ปบเออไม่ได้เนอกบ้านเขาว่าเอ้นาะตลอดแต่ก็ไม่เท่า เอาบปหันมันนั่งบาดีเนาะหากยึเยอนดมือเดียวมาถามมาดีเลยวะอ <c oughs> อืแมนม,มันต้องใช้เวลาจะเป็นมาสองปีต้องได้บำบัดคืนอีกเอานอกกากว่าเดยสอ,องปีคุณเงิ่นของไงนอกกากว่าเดว่าเอ้านอกจากฟังเพิ่อนว่าหวาบำบัดเป็นปีเ <c oughs> พิ่อนกันว่าใช้เงนิงน,งนหลายแมนออสู้ตามแห่งนีนะแมนแมนก็สู้ไปนัน่แนแหละ ซอยกันไปเนาะนอนเลยไนอนจะหลปะกินยไดว่ะาทีปาจ้านีแล้วหว่อยากฟาเเรียกลมอกแ้ะยอยางอยากายอันแกน้อไม้กันย่อยากขิบนะมหาพันธตัวแห่งจิ ออ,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 อันยหนาตลาดจนนม้อนเน่จะต้อขายนะขายเป็นรอนไปฉันน้าจะดูอเหาก่อน,นแล้วปลาก็สิ่ินแล้วแลามีน่นนั่นยี่สี่สิบยี่ส่บอ